สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมเส้นเล็กเนื้อ
โอ้โหเส้นเล็กน้ำตกนะครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กเนื้อน้ำตกนะครับผม
<laughs> ชื่อยาวหน่อย
ลิ้นพันอ่ะถ้วยครับผม
โอเค
วันนี้จัดมาถาดใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมกินกับมะระแล้วก็
โหระพาใช่
โหระพานะครับผม ช้อนใครช้อนมันเลยครับ
โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวมะระเลยนะพี่เกม
ใช่
อันนี้หมู
อันนี้แบบรสเข้มข้นมากคุณผู้ชมหรือว่าเราจะกินอย่างนี้เลยกินอย่างนี้ก็ได้นะ
แล้วแต่พี่เกมอ่ะ
เนี่ย ไม่เป็นไรกินกันสองคน ได้เก็บเลยชิมเนื้อก่อน
เนื้อนุ่ม
นุ่มไหม
นุ่มเลยครับ เนี่ยคุณผู้ชม เส้นเล็กครับผม
การหยดก็ได้
ใช่ใช่ใช่
นั่น นี่แหละ
เดี๋ยวลงขา
มาครับคุณผู้ชมมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับผมวันนี้
โหน้ำแบบเจ้มจนอ่ะ เอามาละเนี่ย
เส้นนุ่มมาก เอาไปเลย
มา ว้า แซ่บหลีคุณผู้ชม
เนื้อนุ่มละมุน ดึงเอาหม้อน้ำมา
แต่ว่าเส้นดูดน้ำไปเยอะแล้วนะ
แต่ก็ดีนะเหมือนกับกินเรากินในก๋วยเตี๋ยว เส้นแห้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ น้ำแบบกรุกกริก มาละคุณผู้ชม นี่
พี่ไปเอาร้านดังในเมืองเลยเนี่ยวันนี้มา
เราเจ๊ครับ โอ้ร้านดังอ่ะ
เข้าไปในเมืองเลย
เพราะว่า รสเข้มกว่าบ้านเราเยอะเลย อยากจะกินของแซ่บก็ต้องไปไกลหน่อย
ใช่
<laughs> มาละคุณผู้ชม นัวมาก
เป้าหมายของผมอ่ะ คือพริกจีด้วยนะ แต่จีไม่ทันมันไม่ทันดังไฟเลย
โอเค
ไม่ทันก่อไฟ
หิวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวขอวันหลังครับพริกจีอ่ะเดี๋ยวให้น้องกินพริกจีให้ดู
โอเค พริกจีมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าพริกสดอ่ะ
เหรอ
มันจะออกหวานๆใช่
พริกจีกินกับกะปิเนี่ยนะ ที่เขากินกันอ่ะ
อร่อยอร่อย วันนั้นเรากินพริกสดใช่ไหมล่ะ
ใช่
พริกสดมันเผ็ดกว่า จะไปจี่ไฟแล้วมันหวานนะคุณผู้ชมพริกอ่ะ
อ๋อ เหมือนกับที่เขาไปยัดไส้หมูนะ
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เวลาปิ้งจี่ย่างปุ๊บมันจะหวาน
มันจะเผ็ดนิดเดียวมันจะหวานกว่า
จ่างกินจะหรอ
เอาแน่นอนก่อน
ไม่กินมากจ้ะ
เอ้ยไม่พูดดีกว่า
พี่เอาน้ำแป๊บ
โอเค
น้ำไม่ให้ แซ่บบ่
แซ่บหลายผมกินรอ เนื้อคุณผู้ชม สุดยอดเจ้านี้แบบว่าอร่อยมาก น้ำข้นเนื้อก็แบบนุ่มมาก บอนะครับ <laughs> ตะเกียบ
อันนี้น้ำ นี่เลย หมด หม้อพอดี
จัดไป อ๋อคิดว่าเชฟเกมปรุงเองซะอีก
ไม่ครับ
ถ้าทำเองคงอร่อยกว่านี้เหรอ
แน่นอนเข้มข้นกว่านี้
อ๋อ
น้ำมาไหลไปแล้วมันเอียง ตักใส่ถ้วยแล้ว
<laughs> เอามา คุณผู้ชมแซ่บว่ะ สุดยอด นี่
หยุ่มไปเลยเอาละ
เอามานี่แหละของชอบคุณผู้ชม
ขอมันคู่กัน
ใส่แล้ว ใส่ลงไป
มันเธอคู่กับฉัน
แน่นอนสิ
<laughs> อันนี้กินไหมพี่กินนะ
อืม
ผมใช้ตีไปใช้เท้าเนี่ย
อะไร <laughs> เป็นตัวทำให้น้ำซุปหอมอ่ะ สุดยอดอ่ะ
ข้าวไม่หนักก็ ไม่ขึ้นคุณผู้ชม <laughs>
ขนาดผมถนัดยังใช้ยากเลย
เอ็น หมดนะนนท์หมดไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ย
กินไปเรื่อย อากาศอย่างนี้อยากซอยจุอีกแล้วเหมือนกัน ร้อนๆอ่ะ
เพิ่งหลับไปเมื่อวาน
โอ้ไม่เป็นไร
อย่าซอยจุแล้วคุณผู้ชม
เรื่อยๆอ่ะผมอ่ะ อร่อยดิ
ผมก็งง ว่า
ซอยจุแบบว่าขมๆ <laughs> ไม่ใช่
ผมอยู่ในดงปอบหรือเปล่าแค่นี้ทุกวันเนี้ย
<laughs> แบบว่า แจ่วขมๆอะไรเงี้ย จ้ำ
มันก็สงสารพี่บ้างเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกเรากินด้วยกันนะ
พี่ก็จะติดเชื้อแต่ นอนเลย ไม่รู้ ปอบหรือผีกะก็ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่มีทั้งนั้นแหละ
ที่บ้านเรานี่ผีกะเยอะนะเคยเจอไหมนนท์อ่ะ ผีกะ
ไม่เคยนะ
แต่ไม่เคยแต่เป็นเอง
ไม่เคยเลย ไม่ใช่ <laughs> ไม่เป็น
จะว่าเคยเดี๋ยวก็
ไม่ใช่
จะโดนนะนี่
ไม่เคยครับไม่เคย
โดนจับไปรุด ก็บอกไม่เคย เพราะผมไปเอง
เอามาละใส่
เนื้ออร่อย เพราะเขาตุ๋นไว้
แต่มะระนี่ที่จะอร่อยจริงๆต้องอร่อยน้ำด้วยนะ น้ำมันอะ น้ำอะ มันพาอร่อยไปเลยอะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำซุป อร่อยอะ โอ้โหเขาให้เนื้อเยอะมากเลยอะ เป็นแบบ แล้วไม่ใช่ชิ้นบางๆนะอย่างใหญ่เลยนะ
ถุงละ60
โอ้โหคุ้มนะอร่อยอย่างเงี้ยเนี่ยดูชิ้นดิ
5 ถุงเนี่ยขนาดเนี้ย
เรากิน5 ถุงเลยอ่ะ
ตกใจตรงไหน
ฮะ
ตกใจไหม
นี่ผมกินเยอะขนาดนี้ทุกวันเนี่ย ใช่เหรอเมื่อก่อนตอนเด็กกินก็ครึ่งถุงอิ่มแล้วนะ อยู่นี่5 ถุงแทบจะไม่อิ่มอ่ะ
มันเป็นพริกอันนี้นะพริกเหมือนพริกเผาอ่ะ พริกของเขาอะพริกขั่วคุณผู้ชมเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่หอมหอม
ใช่
โอ้โห เนี่ย
คือบอกเลยว่าอย่าซดแรง
แรง
อ่ะเนื้อ
ขึ้นหน้าเลย
เนื้อ
โอ้โหแสบคอ
ไม่เหมือนอย่างอื่นที่ซดแรงแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
ติดซดไง อยู่กับพี่เกมบ่อยพี่เกมหัดผมซดหอย อันเนี้ย หอยแครงหอยนางรมอะไรเงี้ย เนื้อ เอาละคุณผู้ชม ดูให้หมดคุณผู้ชมเสียดาย
มาละด้วยไปไหมละ
อร่อยอร่อย
แต่ถ้าผมอยู่บ้านคนเดียวผมก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม
นะทำไมอ่ะ
ถ้ากินคนเดียวอย่างเงี้ย
ก็คือ
ก็มันไม่เหมือนเพื่อนกินมันไม่อร่อยไง
อ๋อมันไม่แซ่บ
มันก็แบบนั่งกินไปเรื่อยๆอะไรดูโทรศัพท์แล้วก็นั่งกินไปเรื่อยแต่อันนี้มันมีเพื่อนกินมีคน ชวนกินไง
กินด้วยกันมันอร่อยกว่า
อร่อยมีถาดหมดถาด
โอ้โห โอ้โหนี่อะไรนะหั่น <laughs>
ไปวันนี้ก็ ชวนท่านผู้ชมนะครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไปพบเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บอีหลี